ก็เห็นรอยเขาอยู่นะครับผม นี่เขาน่าจะมีแม่อยู่ จะเป็น อันนี้คือเนื้อสาคูครับ รอยเขาเจาะนะครับผมเป็นโพรงๆเนี่ยเห็นไหมเป็นรู เขาจะอยู่ในนี้แหละ นี่ผมเจอแม่เขา ตัวนี้ อันนี้คือแม่เขานะครับผมนี่ เขาจะวางไข่ในนี้แหละ ผมจะเจาะหา เจาะหาโอ้ทากกัดครับผม ทากเยอะเลย โอ้ เจอแมลงปีกแข็งครับนี่ แมลงปีกแข็งนี่กัดปวดสุดๆเลยนะครับผมเห็นไหม ฟันเขานี่ ถ้าโดนกัดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย น้ำตาไหลเลยนะครับผม ทากกัดด้วย เห็นไหมนี่ บ่งบอกถึงป่านี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ มีแมลงที่แบบนี้ให้เห็นเนี่ย ทากนี่เยอะจริงๆ เยอะมากครับผมทากเนี่ยดู ตัวใหญ่ตัวเล็กครับผมคลานเยอะๆเลย เห็นไหม ป่าสมบูรณ์มากครับผมป่าชื้นเนี่ย นี่เห็นไหมครับผม นี่อันนี้ก็พอกินได้แล้วแต่มีไม่กี่ตัวนะครับผม เห็นไหม มีไม่กี่ตัวนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเดินป่านะครับผมเดินสำรวจบริเวณที่เราอยู่นี่แหละ ว่างจากภารกิจนะครับ ผมก็มาเดินดูหาอาหารหาอะไร วันนี้ก็มาเจอต้นสาคูนะครับผม สาคูที่อยู่ข้างน้ำนะครับ เนี่ย ต้นนี้ เขาโค่นนะครับผมเขาแตกกลาง แล้วจะมีเนื้อสาคูอยู่ข้างในนะครับนี่ โอ้ทากกัดครับผม ทากเยอะมากเลย ทากเยอะมากเลยครับผมเห็นไหม โยเยอะโยเยอะเลยกัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผม พวกผมชินแล้วนะครับ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละบางคนดูน่ากลัวนะครับ แต่ว่าพวกผมก็โดนบ่อยอยู่กับเขาชินแล้ว ปล่อยไปนะครับผม วันนี้มาดู ต้นสาคูนะครับผมลองเอามีดนะครับผม เปิดดูแล้ว น่าจะมีตัวนะครับผม เอาไปคั่วกินอร่อยมากเลย นี่ เปิดไป ก็เห็นรอยเขาอยู่นะครับผม นี่เขาน่าจะมีแม่อยู่ จะเป็น อันนี้คือเนื้อสาคูครับรอยเขาเจาะนะครับผมเป็นโพรงๆเนี่ยเห็นไหมเป็นรู เขาจะอยู่ในนี้แหละ นี่ผมเจอแม่เขา อันนี้คือแม่เขานะครับผมนี่ เขาจะวางไข่ในนี้แหละ เห็นไหม ปล่อยเข้าไป เขาได้วางไข่นะครับผม เอา ผมจะเจาะหา เจาะหาโอ้ทากกัดครับผม ทากเยอะเลย โอ้ เจอแมลงปีกแข็งครับนี่ แมลงปีกแข็งนี่กัดปวดสุดๆเลยนะครับผมเห็นไหม ฟันเขานี่ถ้าโดนกัดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย น้ำตาไหลเลยนะครับผม ทากกัดด้วย เห็นไหมนี่ บ่งบอกถึงป่านี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ มีแมลงที่แบบนี้ให้เห็นเนี่ย ปล่อยเข้าไป นี่ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ทากกัดโอ้เต็มเลย ทากเยอะมาก โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับผม ทากนี่เยอะจริงๆ เยอะมากครับผมทากเนี่ยดู ตัวใหญ่ตัวเล็กครับผมคลานเยอะๆเลย เห็นไหม ป่าสมบูรณ์มากครับผมป่าชื้นเนี่ย เดี๋ยวขุดหานี่ก่อน รู้สึกว่า ลูกนี้เขายังเล็กอยู่ โอ้ยังเล็กอยู่ครับผม แต่ยังมีตัวเล็กอยู่ นี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง ยังเล็กอยู่ครับผมนี่ ยังกินไม่ได้นะครับผมปล่อยให้เขาโตกว่านี้ก่อน การหาอาหารในป่านะครับผมเรา ไม่หวังว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าก็หาไปเรื่อยๆเอา โอ้นี่เยอะครับผมลูกเขาตัวเล็กเยอะเลย โอ้นี่ มีตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นไหมครับดิน นี่ตัวใหญ่เห็นไหมครับดิน นี่นะตัวขนาดนี้กำลังอร่อยเลยนะครับผมเนี่ยเอาไปทอดกิน โอ้ดูครับผม เป็นหนอนธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่หนอนเลี้ยง เดี๋ยวหาอีกนะครับ ทากก็เยอะมากเลย ตัวเล็ก ตัวเล็กเยอะ พาไปไหนละ โอ้โหไวมากเลย ตัวเล็กปล่อยไปนะครับไม่เอา ตัวใหญ่เมื่อกี้ก็มุดหายไปแล้ว ไม่มี นี่ก็กองไว้ตรงนี้แหละ นี่มีแต่ ลูกตัวเล็กๆนะครับผม เราค่อยมาหาใหม่ วันนี้ ลูกเล็กเยอะเลย ไว้วันหลังก็โตพอดี อ่ะปล่อยไป วันนี้ไม่ได้หรอกเราไปหาอย่างอื่นเอา โอเคนะครับผม เจออยู่แต่ว่าไม่เอานะครับมีไม่กี่ตัว อีกอย่างก็ตัวเล็กเยอะ นี่ตัวหนึ่ง นี่เห็นไหมครับผม นี่อันนี้ก็พอกินได้แล้วแต่ว่า มีไม่กี่ตัวนะครับผม เห็นไหม มีไม่กี่ตัวนะครับ ไว้ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาหานะครับผม ไป ธรรมชาติหาได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าเยอะก็เอาไปกินถ้าไม่เยอะก็ปล่อยไว้ ไป ให้เขากิน เนื้อ ต้นสาคูนี่แหละต้นสาคูนี่เนื้อเขาเป็นแป้งนะครับผม นี่ แป้งก็เอามากินทำอาหารได้นะครับผม ชาวบ้านก็จะเอา แป้งสาคูนี่แหละมาทำเป็นขนมหวานนะครับผมก็มีกรรมวิธีในการทำ นะปิดไว้เหมือนเดิม ให้เขา ได้ โตนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาหารอบหน้า นี่แหละ การดำรงชีพจากธรรมชาตินะครับผม ก็ตามภูมิประเทศแหละ หานะครับผม ถ้าเราหาเป็นนี่ไม่อดนะครับผม มีอย่างใดก็อย่างหนึ่งแหละที่หาได้ ตรงนี้ไม่พอกินก็หาอย่างอื่น หาผักหาอะไรไปนะครับผม ผักกูดอะไรก็มีเยอะแถวเนี้ย ผักก็มีหลายชนิดนะครับ ตามฤดู ทากกัดอีกแล้ว เยอะมากเลย เดี๋ยวขอออกจากตรงนี้ก่อนนะครับผม ทากเขาเริ่มรู้ว่าผมเคลื่อนไหวตรงนี้เขาคลานมาเต็มเลย เนี่ยเยอะๆเยอะๆนะครับผม โดนไปหลายตัวแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไป